พวกเราไทยอยู่ แล้วก็พูดครับ หิวข้าวครับซ้อมบอลเสร็จหิวข้าวครับ เรามาซุยมาม่ากันครับ
ได้หยังมากินเนี่ย
น้ำน้ำน้ำหกขวดมาม่าแล้วก็น้ำครับ
กลับไปกินข้าวแลงอีกบ่นี่
กินครับ
ครับ
ของนี้คือกินของแพงเนี่ยวะ
เราพอผ่านมาเยอะแล้ว
อ๋อจักบาทนี่
นี่นี่แพงกว่าครับ
สามสิบ
ยี่สิบครับ นั่นบอกว่า ลืมสดน้ำครับน้ำมันห่อน
อย่าเป่าเด้อเป่าสดไป
<laughs> ลิ้นลิ้นพิการนะครับสวดคำแรกลิ้นพิการเลยสวดคำแรกลิ้นพิการเลยครับ ลิ้นลิ้นไม่ทำงานเลยรับรถเลย
อันนี้ได้อีหยังแน่นี่
น้ำกับน้ำกับน้ำกับน้ำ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 
เป็นหยังคือ หมดพลังงานหลายบ่มื้อนี้
ครับ
เดี๋ยวนี้ครับ
ทำไมถึงหมดพลังงาน
ได้รู้ครับ
<laughs> เป็นหยังก็
เสื่อนเพชรก็มู
ได้รู้ครับ อืม
ใส่หน้าตาคนผิดเบิ่งดูมึงให้ให้หยังนี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาถาม
ฮะ มึงให้ให้หยังนี่
เพชรครับ ซื้อมือถืออัน
อร่อยครับอร่อย โอ้ยก็จะเอาใกล้ขนาดนั้นก็ได้ นี่เยอะๆด้วยนี่
เยอะๆเยอะ
เขาบอกว่าแห้งเผ็ดแห้งแซ่บเนาะ
ๆทำไมได้วะ ไม่ได้ อืม
โอ้ถ้ามีคนติดตามถ้าได้เงินจาก YouTube จาก เดือนละสี่ห้าพันนี่เป็นท่าเป็นดาวไปเที่ยวอยู่เนาะ นี่บักนี่ผู้เดียวกับพ่อแล้วนี่ เดอะแบกเลยดิ
แบก
หมดแล้วบ่
บ้า
เอาอีกจักกล้องว่าสิซื้อให้กินอีก
บ้าบ้า
ที่แรกมันหยิบอันคูณสองมาอะไรเพิ่น
อืม อ่า เออ เจ็ดสิบกว่าบาท
ใส่เบิ่งดู
เออเดี๋ยว
อ๋อ
มือซะ
คำแรกขึ้นสมองคำสองขึ้นสวรรค์ ถ้าพี่มีเงินร้อยล้าน พี่จะไปซื้อมาม่า พี่จะซื้อเธอมาอยู่ด้วย
เอ๊ะ
นะครับจับเลยเดี๋ยวพี่น้องเดินทางกับเบิร์ด